ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของเรานะคะกับช่วง Daily Expert ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยถึงสาระ และก็ความรู้ในด้านต่างๆ นั่นเองนะคะ และเช่นเคยเป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ กับในช่วงของสาระปัญญานะคะ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับตัวยาที่หลายๆคนนั้นอาจจะใช้ตัวยาแบบผิดๆหรือรู้จักยาบางชนิดแบบผิวเผินเท่านั้นนะคะ บางทีนะคะหลายๆท่านอาจจะเอาไปใช้แบบผิดวิธีจากผลดีก็เลยกลายเป็นผลเสียซะอย่างนั้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ช่วง Daily Expert
น้ำเกลือล้างจมูกค่ะ ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรค่ะซื้อจะติดบ้านไว้เฉยๆนะคะ ใช้ไปสำหรับไปล้างจมูกนะคะ อยากจะทราบว่าไอ้น้ำเกลือล้างจมูกนี้สามารถรักษาโรคภูมิแพ้ได้ไหม สามารถใช้น้ำเกลือล้างจมูกในเด็กอายุสองขวบได้ไหมคะ
แหมอย่างช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนนั่นเองนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะมีอาการเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่หลายๆคนแนะนำก็คือเรื่องของการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนั่นเองนะคะ คุณป้าก็มีฝากคำถามเข้ามาค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราจะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนี่ยสามารถใช้เกลือที่บ้านเลยได้หรือเปล่า หรือเด็กสองขวบสามารถที่จะล้างจมูกได้หรือยังนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมาไขข้อข้องใจพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ทางรายการของเราต้องขอต้อนรับค่ะ เภสัชกรหญิงนรินทร์อาศิระพรพงศ์ค่ะ เภสัชกรคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
เรามาเริ่มต้นเกี่ยวกับการล้างจมูกมาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
ทำไมคนเราๆเนี่ยแหละค่ะจะต้องล้างจมูกค่ะ
คือการล้างจมูกมันเป็นการทำความสะอาดค่ะเป็นการชะล้างสิ่งสกปรกที่ยังคงค้างอยู่ในโพรงจมูกทั้งที่เป็นน้ำมูกน้ำหนองหรือว่าเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้โพรงจมูกเนี่ยมันเคลียร์แล้วก็โล่งขึ้นค่ะจริงๆบางทีก็จะทำหลังจากการผ่าตัดหรือว่าการฉายแสงเพื่อที่จะเคลียร์เอาสิ่งสกปรกที่ยังคงค้างอยู่เนี่ยออกมาค่ะ
อืม ค่ะ อื ม อืมนะคะแล้วการที่เราล้างจมูกด้วยน้ำเกลือล้างจมูกค่ะเราสามารถที่จะทำได้บ่อยได้ขนาดไหนคะ
โดยทั่วไปเนี่ยขั้นต่ำก็จะประมาณสองครั้งต่อวันก็คือตอนช่วงเช้าแล้วก็เป็นช่วงก่อนนอนแต่จริง
เช้าคือตื่นนอนมาล้างได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตอนที่เรามีอาการแน่นจมูกจริงๆก็ล้างได้โดยที่ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งอะค่ะ
อืมนะคะอันนี้ข้อสงสัยบางทีเราไปซื้อเนี่ยช่วงนั้นหมดพอดีเลยแต่ว่าจะต้องล้างจมูกแล้วเป็นคนที่ติดในการล้างจมูกเราสามารถจะทำการล้างจมูกโดยใช้วัตถุดิบที่บ้านเนี่ยแหละค่ะเป็นเกลือเนี่ยแหละค่ะมาละลายแล้วล้างเลยได้ไหมคะ
อืม อืม จริงๆการล้างจมูกอะค่ะจะใช้เป็นน้ำเกลือความเข้มข้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งมันจะมีความเข้มข้นเท่ากับเลือดอะค่ะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อเป็นขวดมันก็จะเป็น
อ๋อ
ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่กรณีที่อยากจะทำน้ำเกลือล้างเองเงี้ยค่ะอาจจะต้องตวงยากนิดนึงอาจจะต้องเป็นเกลือประมาณ สี่จุดห้ากรัมในน้ำ
อ๋อ
ห้าร้อย สี่จุดห้า
ค่ะ
กรัมเนี่ยก็จะประมาณเกือบๆช้อนชาค่ะน้ำ ห้าร้อย
ค่ะ
ซีซี
อ๋อ
ก็ผสมได้แล้วก็ทั้งเกลือแล้วก็น้ำเนี่ยควรจะเป็นเกลือสะอาดและน้ำสะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มเติมอะค่ะแล้วก็หลังจากที่ผสมแล้วเนี่ยแนะนำให้ใช้ภายใน
โอ้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โฮห้าร้อย
อืม
ใช้ <chuckles> ใช้ยากนะ <chuckles> เออ
ใช่ก็คือถึงใช้ไม่หมดก็ให้ทิ้งไปอยู่ดี
ทิ้งเลยอยู่ดีเออ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่งั้นมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อเพราะมันไม่ได้มีสารกันเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ในกรณีที่ผสมเองที่บ้านแต่ถ้าเป็นขวดล่ะคะ
ใช่
เวลาหลังจากเราเปิดใช้เราต้องใช้ให้หมดภายใน ขวดมันค่อนข้างใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าเกิดเป็นขวดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเทออกมาใส่ภาชนะอื่นเงี้ยแล้วใช้เนี่ยก็ยังพอใช้ได้หลายครั้งอยู่อาจจะไม่จำเป็นต้องหนึ่งวัน
ค่ะ อ๋อ ในขวดใส่เสร็จปิดไม่เป็นไร
อืม
อย่างงั้นได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วการล้างจมูกล่ะคะด้วยน้ำเกลือมีประโยชน์อะไรกับระบบทางเดิน เอ่อ หายใจของเราคะ
เอ่อประโยชน์ในส่วนแรกอะค่ะก็คือหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะมันจะมีเรื่องการชำระล้างในส่วนที่เป็นน้ำมูกน้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยออกก่อนแล้วทำให้โพรงจมูกเนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการบรรเทาอาการคัดจมูกได้ค่ะก็คือบรรเทาอาการคัดจมูกลดอาการระคายเคืองแล้วก็ลดปริมาณน้ำมูกที่คงค้างอยู่ในโพรงจมูกอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะช่วยลดอาการบวมของภายในโพรงจมูกแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับโพรงจมูกด้วยอืมแล้วก็ถ้ากรณีที่มีการติดเชื้ออยู่ภายในอย่างเงี้ยค่ะอาจจะช่วยทำให้การลุกลามของเชื้อโรคเนี่ยลดน้อยลงก็คือไม่ให้มันไปยังสู่ปอดอย่างเช่นบางคนพอสั่งน้ำมูกไม่ได้ก็จะแบบไม่ได้สั่งน้ำมูกอะแบบพูดยังไงดีเหมือนเอาหายใจเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดลุกลามแล้วก็ลงไปสู่บริเวณอวัยวะที่ลึกขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อีกสำหรับคนที่มีความจำเป็นจะต้องพ่นยาทางจมูกถ้าน้ำมูกเยอะเกินไปอะค่ะไอตัวพื้นที่ที่จะให้ยาเนี่ยซึมก็จะน้อยลงดังนั้นในการล้างจมูกก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการล้างเอ่อของการพ่นยาได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมขา
อืม
นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยล้างจมูกเลย เพราะอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัว อาจจะกลัวจะสำลักหลาย ๆ อย่างนะคะ เอาจริง ๆ ดิฉันตั้งแต่มาทำ มาเป็นพิธีกรที่นี่เนี่ย ดิฉันเพิ่งจะล้างเป็น <chuckles> ต้องสารภาพเลยจริง ๆ ปกติล้างอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ล้างแล้วผ่านมาอีก ช่อง รูจมูกนึง คือผ่านแล้วขึ้นลง ขึ้นลงอยู่อย่างงี้ เพิ่งจะล้างเป็น แต่สำหรับใครที่ไม่เคยล้างจมูกเลยตั้งแต่เกิดมา เขาจะมีวิธีการเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
จริงๆในส่วนของอุปกรณ์น่ะค่ะอย่างแรกเนี่ยอย่างที่บอกมันจะต้องเป็นน้ำเกลือสำหรับล้างจมูกนะคะก็เป็นอย่างแรกที่ต้องเตรียมสองก็คือจะเป็น syringe ขนาด สิบถึงยี่สิบ ซีซี
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นจุกยางล้างจมูกแต่อันนี้ไม่ได้บังคับนะคะถ้าเกิดมีเนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกมากขึ้นต่อไปก็จะเป็นภาชนะสำหรับใส่น้ำเกลือค่ะคือเทน้ำเกลือออกมาก่อน
อ๋อ ค่ะ
อืมในส่วนของขั้นตอนนะคะก็จะเริ่มจากการที่ให้ คนที่จะล้างจมูกอะค่ะนั่งในท่าที่ก้มหน้าลงอะค่ะล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะแล้วก็เทน้ำเกลือลงไปในเอ่อภาชนะที่เตรียมไว้อะค่ะแล้วก็ดูดน้ำดูดน้ำเกลือเข้าในใน
ค่ะ
syringe หรือว่าในกระบอกฉีดยาแล้วก็สวมจุกยางล้างจมูกถ้ามีจุกยางนะคะแล้วก็ให้กลั้นหายใจแล้วก็ก้มหน้าอ้าปากหายใจอาจจะหายใจออกอย่างเดียวก็ได้ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าหายใจไม่ได้ก็เป็นหายใจทางปากเงี้ยค่ะในเด็กเล็กอาจจะกั้นหายใจไม่เป็นก็จะให้ร้องเสียงอาตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ
ก็คือจะเป็นการกั้นหายใจโดยอัตโนมัติแล้วก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกอะค่ะน้ำเกลือจะไหลเข้าไปในโพรงจมูกแต่ทีเนี้ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องไหลออกจากอีกข้างหนึ่งเสมอไปจะไหลข้างเดิมหรือว่าบางทีก็จะไหลลงคอก็ได้มันเป็นช่องทางที่เชื่อมติดกัน
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าล่ะขมคอ
ใช่จากนั้นก็ค่อยสั่งน้ำมูกออกแล้วก็ทำซ้ำอีกจนกว่ามันจะไม่มีน้ำมูกหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรอีกอะค่ะ
<laughs> เค็มมาก อ๋อ อืม
อืม
ตายแล้ว ไม่น่าล่ะ บางวันก็ขม บางก็เค็ม อ๋อ มันก็ลงไปที่คอเนาะ
ใช่มันก็ลงได้ค่ะ
เออ นะคะ แล้วจาก วี ที อาร์ ค่ะ อาจารย์ขา เมื่อช่วงต้นนะคะ มีคุณป้าเขาฝากถามไว้ว่า การที่เราล้างจมูกบ่อยๆ ทุกๆวันอย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือตื่นนอนมา อ่ะ ล้างหนึ่งครั้ง ก่อนนอนอีกหนึ่งครั้งนี่จะเป็น คือล้างได้สักสองครั้งต่อวันนี่อย่างต่ำนะคะ การล้าง เอ่อ จมูกด้วยน้ำเกลือเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการรักษาโรคภูมิแพ้อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อ่าในเรื่องของการลดอาการน่ะค่ะก็จะช่วยได้ในกรณีที่มีคือโรคภูมิแพ้เนี่ยต้องแจ้งก่อนนะมันเป็นลักษณะของเอ่ออาการของโรคที่จะมีสารคัดหลั่งมากกว่าปกติมากกว่าคนทั่วไปทีนี้ถ้ามีเยอะเกินน่ะค่ะมันก็จะเกิดอาการแน่นอยู่ในโพรงจมูกซึ่งการล้างจมูกเนี่ยช่วยลดความเหนียวข้นของน้ำมูกแล้วก็ทำให้เราเอ่อกำจัดโรคน้ำมูกได้ง่ายขึ้นก็ช่วยลดอาการคัดแน่นบริเวณนั้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ค่ะ
นะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณป้าฝากถามมาว่า ถ้าเกิดว่าวิธีการล้าง อ่า จมูกด้วยน้ำเกลือ เราสามารถล้างในวัยเด็กสองขวบได้หรือเปล่าคะ
จริงๆไม่ได้มีข้อห้ามนะคะสำหรับเด็กเอ่อเด็กเล็กหรือว่าเด็กโตอะไรเงี้ยสามารถล้างจมูกได้หมดแต่ว่ามีสิ่งเดียวที่แตกต่างกันคือเทคนิคที่ใช้
เออ แล้วเด็กยังไงอะคะอืม
เนื่องจากที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรกเนาะว่าเด็กเนี่ยอาจจะยังกลั้นหายใจไม่เป็นเนาะแต่ผู้ปกครองหรือว่าคนที่จะทำการล้างจมูกให้เด็กอะค่ะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการสำลักนิดหนึ่งเช่นอาจจะเริ่มใช้จากแบบปริมาณซีซีที่ต่ำๆก่อนน่ะค่ะน้อยๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณเอา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือถ้าเด็กเล็กมากๆจริงๆเนี่ยอาจจะใช้เป็นแค่น้ำเกลือหยอดในจมูกแล้วก็ใช้ลูกดางลูกยางสีแดงอะค่ะดูดออก
อืม อ๋อ
ใช่
ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะอย่างผู้ใหญ่เรานี่ยังโอเค
ใช่ค่ะ
ยังพอได้ ยัง ยังเพิ่งจะเป็นเลย แล้วเด็กเล็กๆล่ะ เออ นะ มันก็ มันจะมีเทคนิค มันขึ้นอยู่กับเทคนิคนั่นเองนะคะ แล้วอย่างนี้การล้างน้ำเกลือด้วย เอ่อ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนี่ยน่ะค่ะ เรามีข้อควรระวังบ้างไหมคะ
ข้อควรระวังอย่างเดียวก็คือข้อควรระวังเรื่องการสำลักค่ะเออก็อย่างแรกเนี่ยก็อาจจะต้องกลั้นหายใจก่อนแล้วก็เพื่อป้องกันการสำลักนะคะแล้วก็เริ่มจากปริมาณเอ่อน้ำเกลือที่ฉีดในแต่ละครั้งเนี่ยน้อยๆก่อนหรือในบางคนเนี่ยเนื่องจากน้ำเกลือบางทีอาจจะเย็นไปนะอุณหภูมิมันเย็นแล้วก็จะรู้สึกตกใจแล้วหายใจเข้าโดยอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องอุ่นน้ำเกลือให้เป็นอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกายก่อนถ้าอย่างงั้นก็จะช่วยลดอาการตกใจลดอาการแบบสำลักได้ค่ะลดความเสี่ยง
อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม อ๋อบางคนไม่รู้เลย กลัวแบบว่าเปิดแล้วต้องใช้ แช่ตู้เย็นเลย
เออถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ยในกรณีที่ถ้า
<chuckles>
เคยล้างอยู่แล้วไม่ได้มีความตกใจอะไรอย่างนั้นก็อาจจะช่วยทำให้มันดีขึ้นใช่
ก็ได้ แล้วก็ยืดประสิทธิภาพของน้ำเกลือให้มันนานอีกหน่อยด้วยใช่ไหมคะอ้าวล่ะคุณผู้ชมขานะคะ
ใช่ค่ะ
อะ ได้ทริคแล้วก็วิธีสาระความรู้เลยทีเดียวเกี่ยวกับการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าการล้างน้ำเกลือนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะล้างได้บ่อยเลยทีเดียวในทุกๆวันนะคะ ล้างวันละสองครั้งต่อวันก็คือเช้าก่อนนอนแล้วก็ ตอน เอ่อ ก่อนเข้านอนแล้วก็ตอนเช้าเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเด็กเล็กก็อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามานั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปดูว่าเอ๊ะวิธีการล้างจมูกทางอย่างถูกวิธีทำอย่างไร ซึ่งเราเคยมีการสัมภาษณ์ไว้แล้วก็สามารถไปรับชมย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจของเรานะคะ กับวิธีการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะ วันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เภสัชกรหญิงนรินทร อาศิรพรพงศ์ เภสัชกรคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากับจิดคิดบวกนะคะ ซึ่งเรามีนัดกันในทุกๆวันอังคารเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านจิตเวชที่จะมาให้คำแนะนำแล้วก็เปิดสายสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านให้โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ สำหรับใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถหยิบโทรศัพท์แล้วก็ยกหูเข้ามาเลยนะคะ โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า และติดตามชมได้ในช่วงหน้ากับจิดคิดบวกค่ะ